รายงานผล หลังจากเปลี่ยนชิประบบไฟให้กับ Garmin Instinct เครื่องนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ กลับมาชาร์จไฟนะครับ เปิดเครื่องติดเข้าสู่โหมดปกติ แสดงเวลาได้ตามปกตินะครับ ถอดสายชาร์จนะครับ เซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานได้ตามปกติเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ นำไปจับสัญญาณ จี พี เอส ตั้งเวลาเป็นปัจจุบัน นะครับ รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อย ปุ่มเลื่อนลง เลื่อนขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรารอให้เซ็นเซอร์ heart rate วัดอัตราการเต้นหัวใจให้ได้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้า ก็ตอนนี้ก็สามารถวัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกติ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้าแล้วนะครับ ทุกฟังก์ชันเราก็ ทดสอบก่อนที่จะส่งมอบกลับคืน นะครับ ต่อสายชาร์จนะครับ นี่นะฮะ ก็ขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกติ ต้องแจ้งให้ทราบเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ ว่าเครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ เขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีกแต่สามารถกันเหงื่อ กันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกติ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อม ก็ขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการใช้อะไหล่Garminแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ขอบคุณมากครับ